สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแกล่นพลอยนะคะ คอลเลกชันที่
ค่ะ
ยี่สิบ ค่ะ วันนี้แปลกไป เพราะว่าพบกับคุณสุกี้สุภัตตาและดิฉันตรันพรสัมมาโพค่ะ
อืม <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอรุณพร
สวัสดีค่ะนะคะ
<laughs> วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้รับเชิญมาร่วมรายการพลอยธรรมชาติ
ค่ะ
เพราะว่าสุกี้เป็นคนที่ชอบพลอยธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ
อืม แล้วชอบเป็นชอบเป็นพลอยชนิดไหนคะ
อืมดิฉันชอบพลอยสีกาแฟเพราะเป็นคนชอบดื่มกาแฟค่ะ
อืม สีกาแฟนึกถึงอะไรบ้างล่ะ จะเป็นโทน smoky quartz ได้ไหมคะ
ใช่เลยต้องบอกว่าถ้าพูดถึงพลอยสีน้ำตาลหรือพลอยสีกาแฟเนี่ยเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยเพราะว่ามีบนโลกใบนี้เนี่ยไม่กี่ชนิดเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ ถูกต้องแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีสีไหนเนี่ยที่สามารถมาทดแทนเขาได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้ววันนี้พลอยธรรมชาติที่เรานำมาเสนอก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะ มีความแปลกตานะคะ ด้วยเทคนิคต่างๆที่รอให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของ
ว้าว ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนจะไปรับชมในส่วนของสินค้าหลักนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
เรามารับชมของสมนาคุณกันก่อนดีกว่าที่คุณผู้ชมจะได้รับไปแบบฟรีๆเลยค่ะ
โอ้โหชอบมากเลยค่ะของฟรีนะคะแล้วก็ฟรีแบบหรูหรามีค่าค่ะคุณผู้ชมค่ะบางท่านบอกว่าอุ๊ยของฟรีคุณภาพจะเป็นยังไงต้องบอกว่าคุณภาพมาตรฐานเดียวกับสินค้านะคะว่าแต่เราอยากมอบให้คุณผู้ชมนะคะและสำหรับที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่คือสินค้าสมนาคุณประจำคอลเลคชันที่
ค่ะ ค่ะ อืม
ยี่สิบ นี้กับพลอยค่ะว้าวสวยงามมากๆเลยคุณบุ๋มค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นพลอยธรรมชาติหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพชรธรรมชาติเขาประกายเขาคือประดุจดังเพชรน้ำร้อยเลยค่ะคุณบุ๋ม
โอ้โห ใช่แล้ว อย่างที่คุณสุกี้บอก ประกายดุจดั่งเพชรน้ำร้อย
ค่ะ
ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากเป็นเซียมอนของเรานั่นเองนะคะ แล้วมากับเซียมอนที่มีขนาดน้ำหนักเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียว
ค่ะ
นะคะ สำหรับเม็ดยอดเนี่ยมากับน้ำหนัก หนึ่งจุดแปดหก กะรัตนะคะ
โอ้โห ก็ไม่น้อยเลยนะคะแล้วยังแอบเห็นนะคะยังมีเม็ดที่ล้อมอยู่ด้านข้างด้วยคุณบุ๋ม
นี่แหละ ใช่ ค่ะ นะคะ ล้อมอยู่ด้านข้างก็จะเป็นทรงกลมนะคะ มีขนาด เจ็ด สตางค์ทั้งหมด แปด เม็ดด้วยกัน
ว้าว
นะคะน้ำหนักรวมอยู่ที่ สองจุดสามแปด กะรัตค่ะ
โอ้โหค่ะก็ถือว่ามาด้วยน้ำหนักที่กำลัง
อืม
พอเหมาะเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่สะดุดตามากๆเลยกับแหวนวงนี้นั่นก็คือดีไซน์จะเห็นได้ว่าบ่าแหวนด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยเขาเป็นดีไซน์เป็นใบไม้คือ
ค่ะ ใบไม้ใช
ไม่ค่อยเคยเห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ
่ ถูกต้องแล้วนี่แทบจะไม่เคยเห็นที่ Jewelry Channel เลย เพราะว่า
ใช่ค่ะ
เรานำมาเปิดตัวเป็นของสำนักคุณก่อนด้วย คุณสุคะแล้วที่สำคัญก็คือดีไซน์อย่างที่คุณสุบอกว่าเป็นดีไซน์เหมือนใบไม้
ว้าว ค่ะ
เขาลิงก์มานะคะ
อืม
แล้วก็ไปเป็นก้านแหวนก้านแยกอีกสามก้านอีกต่างหากนะคะ
โอ้โห
โดยรวมแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนดอกไม้เป็นดีไซน์ธรรมชาตินะคะ ดีไซน์รูปทรงสวยมากๆนะคะ สำหรับเม็ดยอดอย่างที่ได้บอกไปว่า หนึ่งจุดแปดหก กะรัต
ใช่แล้วค่ะ
เจียไนเป็นรูปทรงไข่นะคะ แล้วก็ คือประกายของเขาเนี่ยเต็มมากๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วสุกี้ต้องแอบกระซิบให้คุณผู้ชมได้รับทราบมูลค่าของแหวนวงนี้ทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับมูลค่าของแหวนวงนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่
อ่ะ
ราคา
สองพันเก้าร้อยบาท
สองพันเก้าร้อย บาท ซึ่งสุกี้บอกได้เลยนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทนี่คือ
ค่ะ
นำมามอบให้เป็นของสมนาคุณ คือคุณผู้ชมจะได้รับฟรีนี่ใครๆก็อยากได้เนาะคุณบุ๋มเนาะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ได้รับไปฟรีๆแบบนี้เฉพาะแกรนพลอยเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวเรามารับชมในมุมมองที่สวมใส่กันบ้าง
อยากเห็นค่ะ อยากเห็นนะคะว่าใส่แล้วจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ได้เลยนี่เลยค่ะคุณผู้ชม
ว้าว
นี่
พอดีเลยนะ
นี่คือของสมนาคุณนะ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นสินค้าหลัก
ใช่ค่ะ แล้วก็แจ้งกติกากันนะคะบางท่านอาจจะยังไม่เคยรับชมหรือว่าบางท่านเป็นแฟนรายการประจำก็ขอย้ำกติกากันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคุณที่จะได้รับแหวนสวยๆวงนี้ไปครอบครองไปสวมใส่เพียงแค่สั่งซื้อสินค้านะคะในคอลเลคชันที่
ได้ค่ะ
ยี่สิบ กับรายการพลอยนะคะทั้งสองเทปใช่ไหมคุณบุ๋ม
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีพลอยหนึ่งและตอนนี้อยู่กับพลอยสองนะคะสวยงามจริงๆค่ะแหวนวงนี้
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูดีไซน์โดยรวมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
คลาสสิกนะคะสำหรับดีไซน์แบบนี้สุกี้ว่าเป็นดีไซน์ที่ร่วมสมัยใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยค่ะแล้วก็ตัวเรือนเงินที่ใช้นะคะน้ำหนักเงินค่อนข้างเยอะเลย
นี่ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ น้ำหนักเงินนี่คือเยอะมาก เป็นโลหะมีค่าอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่รองแค่ทองคำแล้วก็แพลตินัมเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นมาตรฐานที่ส่งออกไปทั่วโลกด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ
นะคะแล้วก็สำคัญก็คือสีตัวเรือน คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย
โอ้เหรอคะคุณบุ๋มเปลี่ยนฟรีหรือเปล่าหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ เปลี่ยนฟรีสิคะคุณสุ
ว้าวฟรีไปเลยนะคะสำหรับบางท่านบอกว่าอยากจะได้อารมณ์ว่าฉันใส่แหวนทองแจ้งเข้ามาได้นะคะเมื่อซื้อสินค้าแล้วแจ้งมาเลยว่าแหวนสมนาคุณเนี่ยช่วยปรับเปลี่ยนสีสันช่วยชุบทองคำให้เราจัดทำให้ฟรีตามใจคุณผู้ชมที่ต้องการเลย
นี่นะคะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะตามใจทั้งสีของตัวเรือน
ค่ะ
ตามใจทั้งไซส์ของแหวนที่ทำให้ฟรีด้วย
โอ้โห
นะคะ จัดส่งฟรีถึงบ้านคุณผู้ชมเลยค่ะ
อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งดีๆที่เรามาเพิ่มเติมความสุขให้กับการสั่งซื้อสินค้าผ่านทาง
ค่ะ
Jewelry Channel ให้คุณผู้ชมนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่งฟรีนะคะจะทำไซส์ฟรีตามขนาดที่คุณได้แจ้งเข้ามายังไม่พอสีสันของตัวเรือนคุณสามารถที่จะ request ความต้องการได้นะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Golden Look สีทองนะคะหรือว่าจะเป็น Platinum Look ก็ตามที่ต้องการเลยแจ้งเข้ามาได้ค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ นี่เป็นของสมนาคุณนะคะ ย้ำอีกรอบว่าน้ำหนักรวมของแหวนวงนี้อยู่ที่ สองจุดสามแปด กะรัต
ค่ะ
นะคะ ถ้าอยากได้แล้ว เดี๋ยวเราอดใจรอสักครู่หนึ่ง แล้วไปรับชมสินค้าหลักกันนะคะสินค้าหลักของเราวันนี้จะเป็นอะไรกันบ้าง
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกไปเบื้องต้นก็คือเป็นพลอยธรรมชาติที่มีลักษณะพิเศษ เทคนิคพิเศษที่ใส่เข้าไป
โอ้โห แหม
นะคะ ชิ้นแรกจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปรับชมกันเลยค่ะนะคะคุณบุ๋มได้แจ้งให้ทราบแล้วว่า
ค่ะ
มีความพิเศษ
อืม
พอเห็นพลอยที่ประดับอยู่นะคะ ดิฉันต้องบอกว่าพิเศษจริงๆ เพราะว่า
ค่ะ
คือหลากหลายสีสันมากเลยนะคะ
ใช่ อ่ะ ถ้าเห็นเม็ดยอดคุณสุขเห็นเป็นสีอะไรบ้าง
สีลุ้งค่ะ <laughs> ต้องต้องพูดรวมๆไว้ก่อนเลยเพราะหลายสีมากนะคะแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าธรรมชาติค่ะความมหัศจรรย์ของธรรมชาติจะสร้างพลอยที่มีสีสันมีมิติของสีสันสวยงามแบบนี้ให้มนุษย์เราได้นำมาเป็นเครื่องประดับสวยๆสวมใส่กันค่ะ
<laughs> เยอะมาก อืม ใช่แล้วค่ะ อย่างที่คุณสุได้บอกไปสำหรับต้นแบบเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้เนี่ยเขาเป็นพลอยธรรมชาติของโทแพสนั่นเองนะคะสำหรับเม็ดยอดเนี่ยเป็น
ค่ะ
Mystic Fly Green Topaz นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเทคนิคเฉพาะที่ทำการเคลือบเขานะคะทำให้มีสีสันแบบนี้ขึ้นมา แต่ว่าโดยหลักก็คือเป็น White Topaz นั่นเอง
อื
นะคะ
ม
สำหรับเม็ดยอดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดหก กะรัตค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ
ค่ะ
ประดับด้วย White Topaz เจียไนเป็นรูปทรงไข่นะคะ สี่สิบสาม สตางค์ สอง เม็ดนะคะ แล้วก็บ่าแหวนด้านข้างนะคะ ที่มีการฝังเป็นรูปตัว V
ว้าว
นะคะ ด้านข้างนี้เขาก็จะฝังขนาด หนึ่ง สตางค์อีก แปด เม็ดด้วยกันค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับน้ำหนักพลอยที่ประดับอยู่บนแหวนวงนี้นะคะแล้วก็ดิฉันเห็นแล้วเห็นพลอยชนิดนี้ดิฉันนึกถึงใครรู้ไหมคะคุณบุ๋มคะ
อืม ค่ะ ค่ะ นึกถึงใครคะ
นึกถึงคุณเอของดิฉันนี่นะคะเพราะว่าคุณเอเนี่ยจะเป็นนักอัญมณีศาสตร์คนหนึ่งแล้วก็บางทีเราได้ร่วมงานกันหรือว่าพูดคุยกันนะคะคุณเอบอกว่าถ้าเปรียบของเปรียบสีสันของพลอยนะคะในส่วนของมิถิไฟกรีนโทพาสนะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้นึกถึงสีของโป่งวิทยาศาสตร์ตอนเด็กๆคุณบุ๋มเคยเล่นไหมเป่าโป่งวิทยาศาสตร์นะคะ
อื ม เคยเห็นเคยเห็นค่ะ
คือโป่งจะใสๆแต่ในความใสของโป่งเนี่ยถ้ามองเข้าไปนะจะเป็นลักษณะของสีลุ้ง
อ่า สีรุ้งอืม
สี ต่างๆที่อยู่ในความใสของโป่งนะคะหรือให้นึกถึงอีกอย่างหนึ่งนึกถึงฟองฟองแฟบ
ค่ะ อืม อ๋อ
หรือว่าที่เด็กๆเขาเป่าเล่นกัน
อ่าค่ะ
ค่ะ นั่นก็เป็นสีสันที่คล้ายคลึงกับสีของพลอยชนิดนี้ย้ำนะคะชื่อของพลอยชนิดนี้คือมิถิไฟกรีนโทพาสค่ะสวยงามมากจริงๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นะคะ หรือว่าถ้าเพิ่มเติมเนี่ย ถ้าดิฉันนึกถึงธรรมชาตินะ จะนึกถึงปีกแมลงทับ อืม นะคะ ก็คือลักษณะสีของเขานะคะ
ค่ะ
เขาก็จะมีลักษณะที่เป็นสีม่วงนะคะ สีเขียว สีชมพูผสมกันอยู่นะคะ อยู่ภายในอัญมณีเม็ดนี้นะคะคือลักษณะมองแล้วเนี่ยไม่เบื่อเลย
ว้าว ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะ ดูมีเสน่ห์มาก
ใช่แล้วค่ะแล้วก็สำหรับตัวเรือนนะคะที่
ๆ ค่ะ
เราประดับพลอยลงไปเนี่ยเป็นลักษณะของตัวเรือนเงินค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยงามเลยทีเดียวถ้าถามใจสุกี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าชอบดีไซน์ของแหวนวงนี้ไหมดิฉันชอบมากชอบพลอยที่ประดับไหมชอบที่สุดและถ้า
ค่ะ
สีสันของตัวเรือนนะคะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเป็นสีโกลเด้นลุคสีทองนะ
ค่ะ
ดิฉันว่าแหวนวงนี้จะสวยมากถูกใจดิฉันมากยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ
อ่า ก็จะเปลี่ยนอารมณ์ไปเลยนะนะคะสำหรับวงนี้เนี่ยที่เรารับชมในสตูดิโอเนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบความหรูหรานะคะแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็น
ใช่ค่ะ
Golden Look เนี่ยก็จะเข้ากับสีผิวของคนไทยด้วย
ใช่ค่ะนะคะ
นะคะ
และตอนนี้ค่ะนะคะ ถึงเวลาที่คุณผู้ชมรอคอยแล้วนะคะ
ค่ะ
เลขที่ออกอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ถึงวันนั้น
ไม่ใช่
ยังไม่ถึงวันนั้นนะคะ
ค่ะ
สำหรับราคานะคะ เลขที่ออกก็คือราคาที่จะแจ้งนั่นเองค่ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าราคาปกติของแหวนวงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาปกติของเขาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งสุกี้บอกได้เลยว่าสมเหตุสมผลถ้าเทียบกับพลอยที่ประดับอยู่
อืม โอ้โหได้พลอยธรรมชาติไปทั้งวงนะคะได้ดีไซน์คลาสสิกแบบสามเม็ดเรียงนะคะก้านแหวนก็จะเป็นรูปแบบตัววี
ค่ะ สวยนะคะ
นะคะที่มีการฝังพลอยธรรมชาติไว้หนึ่งข้างแล้วก็มีการขัดมันตัวเรือนไว้อีกหนึ่งข้าง
โอ้โห เก๋มาก เก๋มากนะคะ
ค่ะ
ราคาปกติทราบกันไปแล้วห้าพันเก้าร้อย
อืม
สมเหตุสมผลนะคะแต่วันนี้ค่ะขอโทษค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ถ้ารับชมรายการพลอยนะคะ กับ Jewelry Channel เราจัดโปรโมชั่นพิเศษไปให้เลยค่ะ
ค่ะ
กับราคาพิเศษนะคะ สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้น แหวนวงนี้ปรับไซส์ให้ฟรี ปรับเปลี่ยนสีของตัวเรือนให้ฟรีด้วยนะคะ ราคาเดิม สี่พันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทย ถ้าชอบแล้วจดรหัสค่ะ รหัสขึ้นอยู่ด้านหน้าจอแล้วนะคะ สามแปดหนึ่งหกแปด สามแปดหนึ่งหกแปด เป็นรหัสของแหวนพลอยวงนี้ค่ะว้าวสวยงามมากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะนี่ สวยมากนะคะไซส์เนี่ยอย่างที่บอกว่าทำให้ฟรีทุกไซส์เลยนะคะแล้วก็โอ้โหดูสิทุกมุมมอง
งานใช่ค่ะ
นี่
งานฝีมือช่างนี่ต้องบอกว่าเนี๊ยบมากเลยนะคุณบุ๋มยอมรับเลย
ค่ะ ใช่แล้วต้องยอมรับยอมรับเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะคะด้านหลังที่ถึงแม้ว่าไม่มีใครเห็นแต่ว่าก็ต้องทำให้มีความเนี๊ยบมาก
ใช่ค่ะนะคะ ถ้าเป็นที่อื่นเขาอาจจะไม่กล้าโชว์ด้านหลังเหมือนที่คุณบุ๋มโชว์นะคะ
ๆใช่
เพราะว่า
ค่ะ
คือเขาก็จะโชว์แต่สิ่งสวยๆใช่ไหมคะ แต่ของเราขอโทษค่ะ
อืม
สวยทุกมุมมอง สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง เพราะฉะนั้น
ค่ะ
คุณบุ๋มโชว์ไปเลย สามร้อยหกสิบ องศาให้คุณผู้ชมได้พิจารณาตัดสินใจกัน
นี่
และมุมมองที่สวยที่สุดนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็คือมุมมองเมื่อสวมใส่แบบนี้ค่ะ
ถูกต้องนะคะเราให้เห็นทุกมุมมองเลยเหมือนกับคุณผู้ชมไปอยู่ที่ร้านด้วยตัวเองเลย่
ใช
นะคะแล้วที่สำคัญคือ
ค่ะ
สี่พันสองร้อย บาทไม่ได้รับไปวงเดียวนะเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้รับวงนี้ไปด้วย
โอ้โห โอ้โห อะไรจะคุ้มขนาดนี้นะคะคือซื้อสินค้านะคะ
<laughs> ค่ะ
แหวนพลอยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คัดอย่างดีในดีไซน์สวยๆ
ค่ะ
มูลค่า สี่พันสองร้อย บาท คุณรับฟรีไปเลยของสมนาคุณ
ค่ะ
แหวนอีกวงหนึ่งซึ่งใหญ่โตมโหฬารมาก
ใช
แหวน่สมนาคุณมูลค่า สองพันเก้าร้อย ไม่ต้องจ่ายค่ะ
ค่ะ
รับไปฟรี รับเป็นคู่ค่ะ
ถูกต้องคู่นี้ สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมสนใจแล้วจดรหัสแล้วโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ห้าสี่ศูนย์เก้าสาม นะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึง สาม เดือนด้วย
ถูกต้องนะคะกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะคะในเครือธนาคารชั้นนำไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
กรุงศรีกสิกรไทยนะคะแบ่งชำระกันไปเลยยาวๆถึงสามเดือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีดอกเบี้ยด้วยโอ้โหพิเศษมากๆสำหรับลูกค้าของเราทุกท่านค่ะ
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ นี่เป็นเพียงแค่วงแรกเท่านั้นของรายการกระแหลมพลอยเทปที่สองนะคะคุณผู้ชม ยังมีให้เลือกอีกนะคะ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าเรามีสินค้าถึงสามแบบสามดีไซน์นะคะราคาโดนใจทุกชิ้นและชิ้นต่อไปดิฉันว่าหลายๆท่านชอบแน่เลยนะคะต้องไปพิสูจน์ต้องไปพิจารณาด้วยตัวคุณเองแล้วค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะ
ค่ะ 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 นี่
เอาใจคนที่ชอบดีไซน์นะคะต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์สำหรับสุภาพสตรีนะคะ
ค่ะ
หลายๆแบบไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้ากิ๊บติดผมอะไรมากมายสำหรับคุณสุภาพสตรีเนี่ย
ค่ะ
ดีไซน์ส่วนใหญ่จะนำดอกไม้ลวดลายดอกไม้
อืมใช
นะคะหรือว่าดีไซน์ที่ทำเป็นดอกไม้ขึ้นมาเลยอย่างแหวนวงนี้เนี่ยไปประกอบด้วยเพราะอะไรคะเขาบอกว่าผู้หญิงกับดอกไม้เป็นของคู่กันมีความสวยมีความอ่อนหวานดอกไม้ในธรรมชาติมีหลากร้อยสายพันธุ์มี
่ ค่ะ ค่ะ
โอ้โหร้อยล้านแบบเลยดิฉันพูดอย่างนี้ได้เลยนะคะ
ได้เลย
ก็เหมือนผู้หญิงค่ะผู้หญิงทุกๆคนบนโลกนี้มีความสวยที่ต่างกันออกไปก็เหมือนดอกไม้ต่างชนิดต่างสีสันค่ะ
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วเราก็นำในส่วนของสิ่งที่เป็นธรรมชาติหรือว่าดอกไม้เนี่ยนำมาทำเป็นเครื่องประดับให้เหมาะกับคุณสุภาพสตรีด้วย
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
นะคะโดยที่ดีไซน์แบบนี้นะคุณผู้ชมก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่ได้รับความนิยมเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะเป็นแบบดีไซน์แบบงานล้อมที่สามารถสวมใส่ได้ตลอด โดยที่เม็ดยอดนะคะคุณผู้ชมเป็นพลอยธรรมชาตินะคะ
ค่ะ ว้าว
โดยที่สีชมพูแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายๆท่านจะชอบมาก
ชอบค่ะ
นะคะ เพราะว่าเขาเป็นสีที่ชมพูแบบหวานเลยจริง
เขาเรียกว่าเป็นชมพูแบบกุหลาบ
ๆ อืม
นึกถึงดอกกุหลาบสีชมพูเข้มๆค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วการเจียระไนนะคะดูดูที่โฟกัสที่เม็ดยอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การเจียระไนสวยมากเห็นเหลี่ยมมุมที่ชัดแล้วเนื้อพลอยถ้าไม่สะอาดจริงคุณไม่สามารถเห็นเหลี่ยมการเจียระไนสะท้อนขึ้นมาขนาดนี้นะ
สวยมาก ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นความที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของพลอยตระกูลนี้เลย นั่นก็คือโทแพสนั่นเอง
ค่ะ
ที่มีความใสนะคะ
โอ้โห
แล้วก็สีสันสวยๆแบบนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนอกจากเป็น
ค่ะ
Pure Pink Topaz นั่นเองค่ะ
ค่ะ
มากับน้ำหนักกะรัตนะคะ แปดสิบสี่ สตางค์ด้วยกัน
ว้าว
นะคะเจียระไนเป็นรูปทรงกลมค่ะ แล้วที่ล้อมอยู่นะคะ ให้ประกายแบบเพชรน้ำร้อยมาด้วยนะคะ นั่นก็คือเซียมอนนั่นเองนะคะ
โอ้โห
มากับรูปทรงไข่ค่ะ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ หก เม็ดนะคะ ที่ล้อมในส่วนของชั้นแรกอยู่
ค่ะ สวยงามมากนะคะ
นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งชั้นรอบนอกนะคะ ก็จะเป็นทรงกลมนะคะ ศูนย์จุดห้า สตางค์ อีก สามสิบหก เม็ดด้วยกัน
ว้าว
นะคะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สองจุดสองแปด กะรัตค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเพียบพร้อมจริงๆนะคะคู่ควรกับคุณผู้ชมทุกๆท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะและอีกสิ่งหนึ่งที่สุกี้ต้องพูดถึงดอกไม้ดอกนี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ย บางทีไปซื้อเครื่องประดับที่เป็นดีไซน์ดอกไม้เขาจะดูดอกไม้แบบแบนๆลาบๆแต่เดี๋ยวถ้าดูมุมมองเมื่อคุณบุ๋มสวมใส่คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าสำหรับแหวนดอกไม้วงนี้นะคะเขามีมิติค่ะเขาไม่ได้ดูเรียบแบนติดกับนิ้วแต่ว่าเขามีการยกโดมขึ้นมาสวยงามจริงๆค่ะเสมือนดอกไม้ในธรรมชาติเลย
อ่าใช่ ค่ะ นี่ อ่าถ้ามองด้านหน้าตรงๆก่อนคุณผู้ชมก็จะเห็น
สวยงามมากคุณบุ๋ม
เป็นลักษณะเป็นมิติแล้วนะจะเห็นว่าเป็นลักษณะเป็นสามชั้นด้วยกันลึกลงไปนะคะทำให้ดูมีมุมมองแตกต่างกัน
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็การตัดเส้นขอบของเขานะคะคือมีขอบมุมที่ชัดเจนค่ะ
ค่ะ นี่
สวยงามจริงๆนะคะแล้วก็
อ่ามาดูด้านข้าง
สุกี้ต้องเรียนให้ทราบนิดหนึ่งนะคะว่าสำหรับพลอยสีชมพูที่ประดับอยู่นะคะเป็นพลอยที่เรานำเข้ามานะคะจากต่างประเทศซึ่งเป็นเหมืองที่มีชื่อเสียงเลยนะคะสวยงามมากๆราคาวันนี้ถ้าบอกคุณผู้ชมไปแล้วสุกี้ว่าตัดสินใจไม่ยากค่ะเพราะพิเศษจริงๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ
ก่อนอื่นโอ้มีลองลายด้วยค่ะคุณบุ๋มดิฉันแอบเห็น
นี่ไงดิฉันจะโชว์ให้ดูว่า
ว้าว
พอสวมใส่มาแล้วเนี่ยคือลักษณะตัวเรือนเนี่ยเขาเป็นโลหะใช่ไหมคะจะต้องมีความแข็งอยู่แล้วแต่พอแต่พอมาที่สวมใส่เนี่ยลักษณะนุ่มมือ
ค่ะ ใส่สบายใช่ไหมคะ
นะคะใส่สบายมากใช่คือทำให้เราสวมใส่ได้ตลอดนะคะแล้วลักษณะตัวรองลายเห็นไหมคะจะเป็นลักษณะเหมือนกลีบดอกไม้
ค่ะ ก็คือ
นี่
ลิงก์กับดีไซน์ที่เป็นดอกไม้ที่อยู่ด้านบนนะคะ
ใช่ค่ะนี่
โอ้โหแหวนวงนี้กล้าพูดเลยค่ะงานระดับ High Jewelry นะคะ
ค่ะ
ทำรองลายได้อย่างเรียบร้อยและสวยงามพลอยที่ประดับอยู่ก็เป็นพลอยที่คัดเลือกมาอย่างดีบางท่านประเมินราคากันไปหลายหมื่นละ
ค่ะ อืม
<laughs> แต่ต้องบอกว่าวันนี้มีราคาพิเศษมาฝากจริงๆนะคะเพราะว่าปกติแล้วนะคะสำหรับแหวนพลอย
ค่ะ
Pure Pink Topaz วงนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยบาทนะคะ
อื มค่ะ
วันนี้ค่ะมีความพิเศษไม่ปกติราคาขึ้นที่หน้าจอแล้ว
ค่ะ
สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นคุณเป็นเจ้าของแหวนพลอยวงนี้ได้แล้วนะคะกับรหัสสินค้า สี่สามหกหนึ่งสอง ย้ำค่ะ สี่สามหกหนึ่งสอง ค่ะไม่พอค่ะเพราะว่ารับไปคู่กันนะคะ
ค่ะ นี่เลย
สี่พันสองร้อย ได้ถึงสองวงแหวนสมนาคุณอีกหนึ่งวงซึ่งทั้งสองวงนี้คุณจะสั่งให้เราปรับเปลี่ยนสีของตัวเรือนเป็นสีโกลเด้นลุคก็ได้เราจัดทำให้ฟรีแล้วก็อีกหนึ่งฟรีที่คุณจะได้รับบางท่านสั่งซื้อแหวนไปคุณบุ๋มคะใส่ไม่ได้หลวมบ้างครับบ้างเสียอารมณ์เสียความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าของ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
Jewelry Channel จะไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเราจัดทำไซส์ให้คุณฟรีค่ะบางท่านบอกว่าเอ๊ะจะต้องคือนิ้วกลางเนี่ยใส่ไซส์แป
ค่ะ
จะต้องเลือกเป็นไซส์แปดทั้งสองวงเลยไหม เพราะว่าแหวนสมนาคุณอยากไปใส่นิ้วนางซึ่งไซส์เจ็ดบอกได้
อ่า
เราเข้าใจนิ้วคนเราห้านิ้วนี่คงจะไซส์ไม่เท่ากันทุกนิ้วนะคุณบุ๋ม
ค่ะ อยากจะ ใช่อยากจะใส่หลายๆวงหลายๆแบบ
ค่ะ
นะคะ เราทำไซส์ให้ฟรี แล้วที่สำคัญ ถ้าหากคุณผู้ชมไม่ทราบไซส์แหวนที่จะสวมใส่นะคะ ก็
ค่ะ
แจ้งเรามาได้เลย เราจะจัดส่งที่วัดไซส์แหวนไปให้คุณผู้ชมแบบฟรีๆเลย
ง่ายนิดเดียวกับการวัดไซส์ของคุณนะคะก็ต้องบอกว่ายังไงสั่งจองก่อน
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยค่ะกับสี่สามหกหนึ่งสอง
ค่ะ
แหวนที่ประดับพลอยธรรมชาตินะคะ Pure Pink Topaz สวยงามค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นยังได้ประกายความงามของเซียมอนไปอีกถึง สี่สิบสอง เม็ด จัดเต็มจริงๆนะคะ โอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
ดิฉันว่าคอลเลกชันนี้นี่น่าสนใจมากๆเลยค่ะสำหรับสินค้าที่เราได้นำเสนอกัน
ค่ะ
สวยมากค่ะคุณบุ๋ม
สวยมากนะคะ ดูแบบเป็นสาวหวานไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะ สองชิ้นแล้วที่ผ่านมา หากยังไม่ถูกใจเรามีอีกหนึ่งชิ้นรอให้คุณผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่
คือชมแหวนไปแล้วสองวงคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าอยากได้จี้สักชิ้นหนึ่งไปใส่เข้าเซตกับแหวน
ค่ะ ค่ะ
มีมาฝากค่ะวันนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนใครเปิดมารับชมรายการพลอยต้องบอกว่าแหมจะต้องถูกใจเพราะว่าจัดให้อีกหนึ่งชิ้นกับจี้ที่มอบไปพร้อมสร้อย
ค่ะ
โอ้โหสร้อยนี่ให้ฟรีใช่ไหมคุณบุ๋ม
ให้ฟรีไปเลยค่ะ แหม สั่งซื้อจี้ทั้งทีจะไม่มีสร้อยก็
ค่ะ
ยังไงอยู่นะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ในบางครั้งคุณผู้ชมอาจจะอยากไปให้เป็นของขวัญนะคะ ก็สามารถให้ได้เลยสวมใส่ได้เลยทันทีนะคะคุณผู้ชม สำหรับจี้ชิ้นนี้นะคะ ประดับด้วย
ค่ะ
Mystic Mercury Topaz ค่ะ
สวยหวานมากเลยนะคะ
นะคะ สวยมาก แล้วก็ดูลักษณะสีของเขาเนี่ย คือแบบเป็นโทนสีฟ้า
ดูลึกลับน่าค้นหา
ใช่
มีเสน่ห์โอ้โหโดนใจค่ะโดนใจอีกแล้วพลอยชนิดนี้ย้ำว่านี่คือพลอยธรรมชาตินะคะ
ค่ะ ใช่แล้วพลอยธรรมชาติค่ะคุณผู้ชม ที่เราใช้เทคนิคทำเขาขึ้นมาทำให้สีสันของเขาเนี่ยดูแปลกตาแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วย แล้วที่สำคัญมากับน้ำหนัก สองจุดห้าสี่ กะรัตนะคะสำหรับเม็ดยอด
ค่ะ
แล้วก็ฝังด้านข้างนะคะด้วย White Topaz ค่ะ
ชอบมากเลยตรงข้างๆนี่แหละนะปกติเวลางานล้อมดีไซน์พลอยล้อมเนี่ยเขาก็จะเป็นทรงกลมบ้างล่ะทรงรูปไข่บ้างล่ะแต่ขอโทษค่ะสำหรับจี้ชิ้นนี้ไม่ซ้ำใคร
ค่ะ ค่ะ อืม ถูกต้อง
ดูพิเศษกว่านะคะเพราะว่าอัญมณีที่ประดับอยู่ด้านข้างเนี่ยเป็นพลอยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอการเจียระไนเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูด้วย
ถูกต้องเป็นการเจียระไนที่ยากมากๆเลยนะคะ กับรูปทรง T-Baguette Cut นะคะ ขนาด สาม สตางค์ทั้งหมด สิบแปด เม็ดด้วยกันที่ล้อมในส่วนของเม็ดยอดอยู่ เป็นดีไซน์ที่สวยมากๆ สวยยังไงตอนนี้คุณสุกี้สวมใส่ให้ดูแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปรับชมกันดีกว่านะคะซึ่งสุกี้ต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
สำหรับการวางนะคะอัญมณีที่ล้อมอยู่ด้านข้างเนี่ยเป็นลักษณะ
ค่ะ
คือเขาเรียกว่างาน freeform
ค่ะ
ไม่ไม่ได้วางแบบเรียงกันแบบลงตัวแต่เขาก็จะกระจายตัวกันอยู่แต่สวยมากคุณผู้ชม
อืม ใช่ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นมุมมองที่สุกี้ได้สวมใส่นะคะดิฉันว่า
ค่ะ
จี้ชิ้นนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่แนะนำเลยค่ะนะคะหกพันสองร้อย
ใช่ค่ะ
บาทจากปกติราคา เจ็ดพันเก้าร้อย วันนี้รับราคาพิเศษไป หกพันสองร้อย บาทอย่าลืมค่ะฟรีฟรีสร้อย
ใช
หนึ่งเส้น่เป็นสร้อยเงินนะคะสร้อยเงินหนึ่งเส้น
ถูกต้องแล้วที่สำคัญคือได้รับของสมนาคุณไปด้วย
โอ
นะคะ
้
นี่แหละค่ะ
ของสมนาคุณก็แน่นอนคุณก็จะได้ไปใส่เข้าเซตกับจี้ชิ้นนี้นะคะรหัสของสำหรับจี้ชิ้นนี้ค่ะรหัสของเขาคือ
ค่ะ ค่ะ
สามแปดห้าเจ็ดห้า นะคะ
ค่ะ
สามแปดห้าเจ็ดห้า ย้ำสเปคกันอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่คุณจะได้รับไปจี้พร้อมสร้อยซึ่งสร้อยเส้นนี้ก็เป็นสร้อยนะคะสร้อยเงินที่มีมูลค่าถึง
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทแต่เราให้ไปฟรีนะคะสำหรับจี้ค่ะโดดเด่นที่สุดนะคะพลอยธรรมชาติ Mystic Mercury Topaz นะคะหนึ่งเม็ดเจียระไนรูปทรงไข่นะคะเดี๋ยวไปดูในสตูดิโอกันอีกครั้งคุณจะเห็นถึงความสวยงามนะคะนอกจากพลอยเม็ดยอดเม็ดเด่นแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรายังเพิ่มความงามนะคะด้วยโทพาสนะคะ White Topaz เจียระไนนะคะในรูปทรงทีบาเกตหรือว่าสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบแปดเม็ดรายล้อมเม็ดยอดเอาไว้แนะนำจริงๆจี้ชิ้นนี้ใครสั่งจองสุกี้รับรองคุณไม่ผิดหวัง
อืม สวยมาก
หกพันสองร้อย แบ่งชำระได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ แบ่งชำระผ่านบัตรเครดิตลองดูในกระเป๋าตอนนี้มีไหมบัตรเครดิตในเครือธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
บัตรเครดิตในเครือธนาคารกรุงศรี
ค่ะ
หรือว่านะคะบัตรเครดิตในเครือธนาคารกสิกรไทยถ้ามีนำมาใช้แบ่งชำระกันไปเลยค่ะดอกเบี้ยไม่มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบ่งชำระกันยาวๆนานถึงสามเดือนยังไม่พอคุณผู้ชมสินค้าชิ้นนี้
ค่ะ
พร้อมส่งให้คุณก่อนที่จะชำระเงินอีกโอ้โห
ใช่แล้วค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากไว้ด้วยกับชิ้นสุดท้ายของรายการกระไหลพลอยนะคะ
ดีมากเลย
เดี๋ยวเราต้องไปย้ำโปรโมชั่นกันอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับในส่วนของกระไหลพลอยเทปที่สองนี้ว่ามีอะไรให้คุณผู้ชมได้เป็นเจ้าของกันบ้างค่ะ
ค่ะ นะคะ
นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะนี่เลยสองชิ้นก่อนให้มาดูนะคะชิ้นที่หนึ่งและชิ้นที่สองชิ้นที่หนึ่งคุณบุ๋มใส่ที่นิ้วนางแล้วเป็น
นี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แหวนพลอยธรรมชาตินะคะประดับพลอยธรรมชาติทั้งหมดแล้วก็เป็นพลอยที่น่าสนใจมากๆสำหรับเม็ดยอดที่เจียระไนรูปทรงไข่นะคะ Mystic Fire Green Topaz หนึ่งเม็ดนะคะและบ่าแหวนด้านข้างนี่เลยหลายๆท่านนะคะเรียกว่าเพชรน้ำค้างในยุคอดีตนะคะเขาคือพลอยธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
White Topaz นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สวยงามมากนะคะปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาทถ้าอยากเป็นเจ้าของวันนี้รับราคาพิเศษไป สี่ สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นที่นิ้วนางค่ะ
ค่ะ
ชิ้นที่สองค่ะ นี่เลยเหมาะกับคุณสุภาพสตรีทุกวัยเลยนะคะ สวยงามสวยแบบหวานๆ ใครชอบพลอยสีชมพูแนะนำค่ะ Pure Pink Topaz เจียระไนทรงกลม หนึ่ง เม็ดนะคะ และที่ล้อมรอบอยู่บางท่านบอกอู้ล้อมเพชรหรือเปล่าประกายเทียบเท่าเพชรค่ะ
ค่ะ
นี่คือเซียมอนที่เราประดับไปถึง สี่สิบสอง เม็ด ปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาทเช่นกันค่ะ วันนี้รับราคาพิเศษไปเลยสำหรับแหวนวงนี้ สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ราคาของทั้งสองวงนี้ราคาเท่ากันเลยนะคะ วงละ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ
ใช่แล้วนะคะ
นะคะ
รหัสของชิ้นที่สองก็คือนะคะ สี่สามหกหนึ่งสอง ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ยังไม่หมด
ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกหนึ่งชิ้นที่คุณสุกี้สวมใส่อยู่นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นจี้นะคะ โอ้โหสวยงามมากนี่เลย
นี่ค่ะ งดงามมากนะคะเป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่สุกี้ภูมิใจนำเสนออย่างยิ่งนะคะกับจี้พลอยชิ้นนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Mystic Mercury Topaz นะคะ หนึ่ง เม็ด แล้วก็
ค่ะ
ล้อมรอบด้วย White Topaz ถึง สิบแปด เม็ด ให้ฟรีไปพร้อมสร้อยนะคะ หกพันสองร้อย บาทจากปกติ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ถ้าชอบแล้วจดรหัสไว้ก่อนเลย
ค่ะ
สามแปดห้าเจ็ดห้า และ
ค่ะ
ทุกๆชิ้นนะคะ ทุกๆชิ้นเมื่อคุณสั่งจองในคอลเลคชันที่ ยี่สิบ นี้กับรายการพลอยนะคะ
ค่ะ
ก็มีอีกหนึ่งฟรีที่จะให้คุณผู้ชมไป นั่นก็คือ
ใช่แล้วค่ะ
แหวนวงนี้ค่ะ
นะคะ กับแหวนวงนี้นะคะ ประดับด้วยเซียมอน เก้า เม็ดด้วยกัน น้ำหนักรวม สองจุดสามแปด กะรัตนะคะ รับไปฟรีๆเลยนะคะ
ฟรีแน่นอนนะคะ
เมื่อสั่งซื้อในส่วนของ คอลเลกชันที่ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็เฉพาะแกลบพลอยเท่านั้นด้วย ทั้งสองเทปนะคะ เลือกได้เลยว่าชอบสินค้าชิ้นไหน แล้วโทรมาสั่งจองตอนนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ระยะเวลาแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องค่ะนะคะ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า สี่ศูนย์เก้าสาม สั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะคะและตอนนี้เวลาของรายการพลอยก็หมดลงแล้วคุณบุ๋มขาเราต้องลาคุณผู้ชมแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝากไว้ด้วยกับสินค้าทุกๆชิ้นนะคะ ในรอบคอลเลคชันที่ ยี่สิบ นี้ สวยทุกชิ้น สวยทุกรายการเลยค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ